ไร ถูกต้อง จับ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 หยุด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 
เราอยู่ฐานไหนแล้วตอนนี้เรา
เรา
เร็วมาก
อยู่ฐานที่ 6 แล้วครับคำถามนี้ครับว่าสัญลักษณ์ของ HOKA คือรูปอะไรครับ ไปต่อแล้วไปไปไป ครับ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  ไปไปไปแรงใจสาวเพลงส่งเสียงเลย
ให้น้องเบคให้กำลังใจพี่ฟรีนนิดนึง
สู้ๆนะคะพี่ฟรีน
เอาแหละ แฟนคลับพร้อม นักกีฬาพร้อม พิธีกรพร้อมไหม
เหมือนจะพร้อม
จับเวลาพร้อมนะครับนับถอยหลัง HOKA CLIFTON 9 น้องฟรีน Are you ready? On your mark, set, go! ไปครับ จำสี่ข้อครับจำสี่ข้อครับ จำได้ไหมครับจำได้ไหมครับหยุด ถามคำถามครับ
ห้ามดูนะ
ห้ามดูนะฮะคำถามครับว่า HOKA CLIFTON 9 มีทั้งหมด กี่สี ถูกต้องไปแล้ว ฐานที่ 7นะครับ ให้เราวิ่งไปกลับนะครับ3รอบกับทางลาดชันแบบนี้ save ตัวเองด้วยระวังอันตรายนะจ๊ะสาวๆต้องวิ่งอย่างนี้ครับ3รอบคือวิ่งไป หมุนตัว หมุนตัว ปุ๊บถือว่าครบ3รอบ3รอบไปนับ1กับนับ2ไปอีกนับ3ใช่ดูพี่ไม่เหนื่อย
พี่เขาพยายามจะเหมือนแบบ กดดันแต่จริงๆเราแบบสวย
สวยสวยสวย
เอาสองรอบก็พอแล้ว
ไปกันมาเอาสองเอาสามแฟนคลับเอาสองเอาสาม
จะสองรอบหรือสามรอบดี
สองรอบโอเคสองรอบหนึ่งรอบ คอนเซ็ปต์คือ ยังไงก็ได้ถ้าต้องสวยความเร็วไม่เกี่ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ลูกที่ออกมาต้องสวย เมื่อผ่านแล้วนะครับไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ไปตรงอยู่ตรงนี้นะครับอยู่บนเส้นนะครับกระโดด5ครั้งเพื่อทดสอบพื้นรองเท้านะครับว่ามันเด้งยังไง1 2 3 4 5ได้หมดได้หมดได้หมด ดูค่ะอย่างนี้เลยค่ะกระโดดเสร็จปุ๊บให้ วิ่งไปจุด finish นะครับ จุดที่ 9 ให้เหมาะกับ HOKA CLIFTON 9 วิ่งมาตรงนี้เลย จุดตรงกลางนี้นะครับ หยุดแล้ว pose สวยๆแล้วเราจะมีตากล้องคนไหนครับพี่ก้องคนนี้ พี่ก้องตรงนี้ครับ pose สวยๆนะครับสาม act ที่จะนับหนึ่ง act สอง act สาม act จุดเวลา
ตายตั้งแต่ act แรกแล้วอ่ะ
Act แรกก็ได้แล้วเหรอคะ
act แรกเราก็ตายแล้วอะค่ะ
อย่าลืมนะถ้าเพลงหยุดเพลงหยุดพี่เกมจะวิ่งเข้ามาถามคำถามกับพี่เชอรี่นะฮะแล้ว Are you happy?
Are you happy?
เจมส์เซ็กซี่
Yeah!
No, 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 no. พร้อมไหม Count down three, two, one, big hug. ไม่มีใครนับเลยนะครับ
ไม่มีใครนับ
ไม่มีใครนับเลยนะครับ
แฟนคะ
ไม่มี
นับค่ะ
ครับ
10 9 8 7เอาช่วยกันนับค่ะเข้า
เจ็ดแล้วอะไรต่อ
6แล้วยังไงอีก
ห้าไปไหนล่ะ
6แล้วกลับไป10อีก
6ไป10เหรอฝั่งไหนเนี่ยอยากตีจังเลย
6 5
ห้า
4
สาม สาม
3คุณสามคุณ
สามเจ๊กหอซาซาซาเจ๊กเจ๊กใช่ป่าวะ
เฮ้ย อะไรต่อนะสามแล้วคิดไม่ออกเลย move on ไม่ได้แล้วไงต่อ
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะสามสอง
หนึ่งหมดเวลา
หมดเวลาครับ
อ้าวอ้าว
พี่แขนพี่แขนเออไม่เอาสิ เราก็นึกว่าเรื่องที่เขาปัดปัดๆกันติดขอบเลยนะฮะ
เขาอย่างนี้ได้ปะเขาอย่างนี้ได้ปะ
อันนี้ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะ ออกตัวแทนแบรนด์นะครับแบรนด์บอกว่าไม่เอาไม่เอา มันดูไม่เอาไม่ได้ไม่ได้กฎต้องเป็นกฎนะครับ
โอเค
โอเคไหมแฟนๆ อ่ะพี่เกมจะหลบนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะ ฝั่งนี้บอกไอ้ส้มมึงเมื่อไหร่จะออกไป คนแพ้กอดคนชนะด้วยความรักและแฟนคลับจะนับถอยหลังเป็นเวลา 10 วิขึ้นอยู่กับพวกคุณนะครับ นับพร้อมกันก็ได้ นับไม่พร้อมกันก็ได้ ช้าหรือเร็วก็ได้ พร้อมไหม
เดี๋ยวขอแปลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีinter fan นะคะ
อ๋อ inter fan.
So for the game of the Clifton 9 track, so the loser need to, no, I mean the winner have to, no, loser need to hug the winner, right? And the condition is depends on you guys. You have to count down 10 seconds to let them hug as long as you want. That's the